โถ่ อย่างเธอนะมันก็เป็นแค่ช่างตัดชุด พอได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีเข้าหน่อยสะเอะอยากจะมาเป็นนักร้อง อย่างเธอนะก็คงจะเก่งแต่เรื่องอ่อยเจ้าของวงใช่ไหมล่ะ แน่จริงก็มาประชันกันหน่อยไหมล่ะ
พอเถอะจอมขวัญ เราไปอยู่ห้องอื่นกันดีกว่าไป
อ้าวเชิญครับผู้แพ้เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลย โอ้ยเฮ้ย
ซุ่มซ่ามเองแล้วยังมามองหน้าฉันอีก
เกินไปแล้วนะจอมขวัญ จะหาเรื่องไปถึงไหนฮะ
หาเรื่องอะไรกันพี่สายฟ้าไม่ต้องมามั่วเลยนะพี่ก็เห็นเองนี่ว่านางนั่นมันเดินไม่ดูตามาตาเรือแล้วก็ล้มลงไปเองอ่ะมันนั่นแหละที่ต้องขอโทษขวัญ
บาส ฝากกระเป๋าหน่อย นี่มันต้องตาย
คิดว่าฉันได้ไงฮะเขาบอกได้ไงวะฉันไม่ต้องเอาหยุดปล่อยฉันอย่างแกนี่อยากเจอดีใช่ไหมล่ะ แน่จริงแกเข้ามาสิมาเลย มาสิ
หยุด
เรียกอะไรเฮียเรียกอะไรเฮียเนี่ย
รออยู่ข้างนอกก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับรออยู่ข้างนอกก่อนนะครับเขาไม่ได้จริงๆครับ ไม่ได้ครับไม่ได้
เฮ้ย หยุดก่อนค่ะยังเข้าไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวต้องรอตรงนี้ก่อนค่ะรอคุณจอมขวัญสัมภาษณ์เสร็จก่อนนะคะยังเข้าไปไม่ได้ค่ะตอนนี้เข้าไปไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
เจ็บไหมคะเฮียโอ้ยระวังค่ะระวังค่ะระวัง
โอ้ยไม่เจ็บจ้ะไม่เจ็บเล็กน้อย
ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
เอ้าอย่าลืมมาเอาคืนน่ะ เป็นไงบ้างคะไอ้เฮีย
เขาไม่ได้จริงๆครับเขาไม่ได้แล้วครับ เขาไม่ได้จริงๆครับเขาไม่ได้จริงๆครับเราอยู่ข้างนอกกันนะครับ
รอก่อน
เขาไม่ได้จริงๆครับ
รอก่อนนะคะยังเข้ามาไม่ได้
เราอยู่ข้างนอกนะครับ
เข้ามาไม่ได้
เอาไหม
ยังเข้ามาไม่ได้ค่ะ
ดูสิ นี่ขนาดยังไม่ได้โปรโมทอะไรเลยนะแฟนคลับก็แห่กันมาเพียบ
<laughs> อย่างนี้แหละเลยเขาเรียกว่าตัวจริงจอมขวัญแฟนคลับจอมขวัญเท่านั้นเลยเป็นไงอายไหมล่ะทั้งหัวงอกหัวดำ <laughs> โอ้ย
สวัสดีค่ะจอมขวัญรักทุกคนเลยนะคะ ปล่อยแฟนคลับจอมขวัญเข้ามาข้างในเถอะค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ขอบคุณขอบคุณครับโอ้ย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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะโอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะโอ้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ยนี่แฟนคลับสมหวังหมดเลยนะเนี่ยนะพ่อนะ
ใช่ใช่ใช่
เยอะมากเลยอ่ะที่นั่งยังไม่พอเลยอ่ะ
แล้วแฟนคลับจอมขวัญไม่มีสักคนเลยเหรอ
อยู่นี่ครับ
เฮียว่าแล้วเราเป็นตัวจริงเราต้องมีแฟนคลับขอบคุณแฟนคลับเร็วขอบคุณมากครับ
<laughs> เอากล้วยมาฝาก
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ รับเขาหน่อยสิเฮีย
กล้วยเนี่ยนะ
รับหน่อย
<laughs> เอามาทั้งเครือเลย
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงเนี่ย
จะว่าไปแล้วก็ดูเด็กๆ น่ารักไปอีกแบบ ใส ๆ เป็นธรรมชาติ ไม่ดัดจริต
เฮีย เฮียว่าหนูเหรอ
เปล่าจอมขวัญ มีพูดชื่อจอมขวัญเปล่า ไม่มีนะ
คุณจอมขวัญคะถึงเวลาสัมภาษณ์แล้วค่ะ นี่ดีเจเพชรค่ะ จะเป็นคนสัมภาษณ์คุณจอมขวัญเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้สัมภาษณ์สักที เบื่อขี้หน้าไอ้นางคังคกขึ้นวอ
อุ้ย ส่วนคุณสมหวังรอสักครู่นะคะ ถ้าเกิดว่าทักทายแฟนคลับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปรอที่สตูก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคุณกัมพูจะเป็นคนสัมภาษณ์คุณเองเลยค่ะ
โอ้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ก็พูดเลยเหรอคะ
ขอบคุณนะคะ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น